นี่ เจริญพร3พิมพ์ขอบเรียบนะเจริญพรล่างเจริญพรบนเฮ้ย มีเจริญพรบนด้วย คนละองค์เลยแจกเลยไหม โอ้โหมีเจริญพร3พอเจริญพร3ก็หลับตานะ แต่ว่าเล่นเป็น เจริญพรบนด้วยเนี่ยเอาบนไว้ก่อนเนี่ยได้เรื่องเลยนะครับนี่องค์นี้องค์นี้เด็ดองค์นี้เด็ดโอ้ย มีจีวรด้วยนะ แล้วก็มี63นี่แท้ปะเนี่ย เดี๋ยวนี้ดูนะ จะดูให้แท้ไม่แท้
อันนี้ เก็บอย่างเดียวพอด้วยหน้ามันก่อน
ไม่แท้ฮะ เดี๋ยวนี้เอาออกนะ เดี๋ยวนี้เก๊ เนี่ยเอาออกด้วยเก๊แน่นอนนี่ เจริญพร63เก๊ฮะ นะครับเห็นเลยอยู่ที่คอเนี่ยอย่าไปคล้องไหมเราเดี๋ยวลูกเอาไปมัน ไม่โอเค คือลูกเอาไปก็บอกว่าเนี่ยตั้งแต่ตอนหลวงพ่อมีชีวิต เนี่ยพ่อเขาคล้องตั้งแต่ตอนพ่อหลวงพ่อพัดก็ยังมีชีวิตอยู่แล้วก็เจอหลวงพ่อพัดบ่อยด้วยแล้วเป็นเหรียญเก๊ นี่นะฮะเหรียญเก๊จริงๆเจริญพร63เก๊นี่แท้หมดเจริญพร3นี่แท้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 นี่แท้หมดแต่นี้นะครับเก๊นะครับ63เก๊นะครับผมดูแรกแล้วมันดูน่าจะเก๊ก็เลยส่องดูทีอันนี้เก๊นะครับ เก๊นะครับนี่อยู่ที่คอพี่ก็เลยนะแนะนำให้ออกพี่อย่าไปเพราะว่าเดี๋ยวลูกเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเห็นรูปทันเห็นอะไรทันที่เขาเถียงกันพอนี้เนี่ย นะครับอ่ะเหรียญเดียวเหรียญแท้หมดนะฮะโอเค